สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะสโลแกนของเกม Jingle Brawler ความทรงจำในวัยเด็กของผม เกมวัยเด็กของผมเอง กำลังโหลดอยู่ จะได้สโลแกนตัวละคร สปันบ๊อบ ริโก้ แฟนบอย โอติส ทิมมี่ คิงทูเลียน โอ้อลังการ รีโค้ดแล้วก็ training arcade ยังล็อกอยู่ จะเล่นตัวไหน แล้วแต่ความพอใจครับ เลือกสปันบ๊อบ ริโก้ อืม จำได้ อืม ผมขอสโลแกนได้เท่านี้ครับผม